ลุกขึ้นมาผากเร็วๆ
สองศูนย์ โอ้โหเจ๋วมากครับพี่ต้นจังหวะนี้ สามศูนย์ครับตุ้มกระนวลนำ ศูนย์สี่ครับ ศูนย์สี่ double fault ศูนย์หกครับตอนนี้ พี่ต้น ศูนย์เจ็ดได้ หนึ่งเจ็ด ตุ้มกนวลมาสดมากวันนี้ เอ๊ะทำไมตุ้มกนวลสดจังวะ มาแล้วสองเจ็ดแล้วครับชลบุรีตามมาแล้วชลบุรีตามมาแล้ว สองเจ็ด ล็อกสามมาล็อกสาม แปดสองครับพี่ต้นเตะไม่ลงโต๊ะนิดเดียว
ตอนนี้แต้มอยู่ที่
แปดสอง แปดสองครับ
ขอนแก่นชลบุรีแปดต่อสองค่ะ เสิร์ฟได้ดีค่ะกดมาเข้าไปโหดมาก
สามแปด แปดสามครับ ตุ้มกนวลนำ เนต
ทันหรือเปล่าคะมีแอปของการยืดอยู่นะคะ
โอ้โหร้อยเปอร์เซ็นต์มาก
เดี๋ยวขออนุญาตลงคลิปย้อนหลังนะคะ ขอไป อยากให้ อยาก แต้มอยู่ที่
แปดต่อสี่ครับ ห้าต่อแปด เมื่อกี้พี่ตุ้มกนวลปัดเสียนะครับ ห้าต่อแปด
คนหนึ่งก็หนึ่งสองน่าจะหนึ่งสองมาค่ะ
มาแล้วพี่ต้นมาแล้วหกต่อแปดแล้ว
มาค่ะ มาแน่นะคะหนึ่งสองตอนนี้ค่ะหนึ่งสอง
หกแปดนะครับ
ได้เสิร์ฟค่ะหนึ่งเท่าค่ะ
นี่เนี่ย ป่าตุ้มว่ายังไงป่าตุ้มป่าตุ้มป่าโดนเกี่ยวพี่ต้น
ต้องตะโกนบอกนะคะ สองต่อหนึ่งค่ะ
เน็ต
มาดูกันต่อว่าจะทีมจะเสิร์ฟ
หกเก้า
สองกับพี่ค่ะ
สิบต่อหก
นะคะบอกว่าตะโกนให้ นะคะ
สิบต่อเจ็ด ตุ้มกันนอนนำ สามเมตร
ช่วงนี้น่าจะเน้นเอาตัวนะคะ
ปิดต้น อืมเสียวมากครับลูกนี้ แปดต่อสิบ
สอง ไปเหลี่ยมลากมาได้อยู่แต่โยกว่าง การที่ไปอยู่นะคะแต้มของหนองบัวลำพู
สิบต่อแปดครับ
เดียวกัน
โอ้ยฝาตุ้มเสิร์ฟดี พี่ต้นโอ้โหเรียบร้อยดีครับมาแล้วครับ มาแล้ว
สีมาค่ะ
ตามมาติดติดแล้ว
ฝั่งนี้ก็ดูเดือดนะคะต้นทุ่มนะคะเก้าต่อสิบนะคะเสียเลยค่ะ
สิบ สิบต่อเก้าครับตอนนี้
เป็นฝ่ายเสิร์ฟเข้านะคะ
โอ้โห วงหน้าไปลูกเนี้ย วงหน้าไปสิ ว้าเสียวมากสิบเท่าครับ
เอ้าจากสิบสองนะ
แต่
เอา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 
พี่ต้นเสียวมากอ้าว
เอาเอาได้ได้
จากเจ็ดหนึ่งครับ
จากเจ็ดหนึ่งบอก แต่จะลงให้ร้อนดังนะคะทุกคน
โอ้โห ร้อยเปอร์เซ็นต์มากร้อยเปอร์เซ็นต์มาก เสียวมาก
จุลีจุลี
<laughs> อ่า พลิกนรกแตก
พลิกแล้วพลิกอีกนะคะ
อุ๊ยเมื่อกี้เห็นซิกแพคด้วยเสียวมาก
อุ๊ย
<laughs>
เธออย่ามาพากแบบนี้ช่องฉันไม่มีเด็กเอ้ยช่องฉันมีเด็กดูอยู่
เอา อ้าเอาอีกแล้ว
ข้ามไปก่อนนะพี่ข้ามไปก่อน
สิบเอ็ดสิบ โอ้โหวัดเลย
สิบเอ็ดเท่าแล้วเนี่ย นี่นะคะสำหรับเซตแรกนะคะถ้าสิบเอ็ดเท่านะคะจะไม่มีดิวนะคะใครได้แต้มนี้ไปก็คือจะเกมเลยนะคะในเซตที่หนึ่งนะ สำหรับเซตที่หนึ่งกับเซตที่สองไม่มีดิวนะคะ แต้มตอนนี้สิบเอ็ดเท่ากันค่ะ
อืม พี่ต้นตามมาตั้งตามตามมาจนทันแล้วอย่าเสียเสียนะพี่
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนี้ดิ
<laughs> ไม่ให้กำลังใจไง
ข้ามข้าม
ให้กำลังใจอยู่
โอ้โหเป็น point ของชลบุรีนะคะแต้มนี้ แต้มนี้กรรมการให้เป็น point ของชลบุรีนะคะไม่เอ็ดบอลนะคะ ในเซตที่หนึ่งนะคะชลบุรีเอาพลิกกลับมาเอาชนะขอนแก่นนะคะด้วยคะแนนสิบสองต่อสิบเอ็ดค่ะโอ้โหไม่น่าเชื่อแล้วทุกคนแต่ต้องเชื่อนะคะพี่ต้นเตะปุ้มปั้มปุ้มปั้มเลยนะคะ
เสียวมาก